สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ แห่งวัดบ้านไร่นะครับวันนี้เฮาสินำ เหรียญหลวงพ่อคูณครับนะครับมาให้พี่น้องได้ชมกัน อ่า เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่น ทวีคูณนะครับอ่าทุกอย่างแต่ทวีคูณหมดนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปีสี่เจ็ดนะครับ ท่านหลวงพ่อได้นอนนะครับปีสี่เจ็ดนี่นะครับ เป็นเหรียญทองแดงพี่น้องครับ อ่าเหรียญทองแดง หลวงพ่อคูณ รับรองว่ามีผู้ใดบ่ฮู้จักเพิ่นหรอกครับในประเทศต่างประเทศ นะครับ อ่าเหรียญทวีคูณนะครับพี่น้องครับปี อ่าสี่เจ็ดนะครับปีสี่เจ็ดนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นเหรียญสภาพใส่นะครับแต่ว่าก็ยังมีกล่องอยู่ ผมไม่ละใส่พี่น้องครับ อ่า นะครับข้างหลังจะเป็นยันดวงนะฮะ รุ่นทวีคูณครับเทศอีหยังทุกอย่างจะเป็นทวีคูณหมดค้าขายกะให้ร่ำให้รวยกับทวีคูณทวีคูณ เออเงินทองไหลมาเทมากก็เป็นแบบทวีคูณทวีคูณสินะ นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะจะเป็นวัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดนครราชสีมาปีสี่เจ็ดพี่น้องครับเหรียญนี่กะเหรียญหากันอยู่นะพี่น้องครับ กะ พระนะครับขอเป็นของแท้นะดีที่สุดพี่น้องครับอืมจะใหม่จะเก่า นะครับพี่น้องครับ อันนี้ท่านหลวงพ่อนะครับหลวงหลวงพ่อคูณนี่ท่านมรณภาพปี ห้าแปดนะครับ นะปีห้าแปดนะฮะเห็นไหมครับ หนานุ่มๆเลยพี่น้องครับ นี่ นี่ครับข้างล่างนี่ตอกว่าคูณนะครับ ตอกซื้อหลวงพ่อว่าคูณนะครับ นี่เป็นเป็นโค้ดยันครับตรงนี้นะครับต้องเบิ้งโค้ดให้ถือพี่น้องครับมีเหรียญเกอยู่ด้วยครับรุ่นนี้ นะครับ อ่าเป็นเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงข้างบนจะ เขียนว่าหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทธโธนะครับพวกนี้ก็จะเป็น ด้านข้างก็จะเป็นแบบบุ้ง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 เขาเรียกว่า เบสิกเขานะผมบ่ฮู้จักนะการตัดเหรียญตัดหยังกะเฮากะ เหรียญนี้เก็บไว้ไปดูนะพี่น้องครับ หลวงพ่อคูณนี่กับ ลูกศิษย์ลูกหาหลายครับ เหรียญท่านดัง โอ้หลายรุ่นนะฮะพี่น้องครับ ว่าว่าจะเป็นรุ่นปีสิบเก้าสร้างบารมีรุ่นปีสิบสอง อ่าออกรุ่นแรกออกวัดแจ้งนอกรุ่นปีสิบเจ็ดออกวัดสักแก้ว อ่ารุ่นเจริญพรรุ่นยังเนี่ยอู้หลายรุ่นพี่น้องครับมีราคาราคากันทั้งนั้นแหละพี่น้องครับ ยิ่งปีสิบเก้านี่บ่ต้องห่วงครับ อ่าหกหลักเจ็ดหลักเลยละเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะเรือทองคำไม่ต้องพูดถึงนะ นะครับ นะครับ ศิษยานุศิษย์มากมายครับว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับต่างประเทศก็จะเป็นเพื่อนบ้านเขาก็มีนะครับ หลวงพ่อคูณนี่ก็ พุทธคุณกับทุกอย่างพี่น้องครับแคล้วคลาดเมตตามหายมค้าขาย นะครับ อยู่ที่เฮ้านะครับพี่น้องครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะครับ นำเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับมาฝากพี่น้องนะครับ ให้เบิ้งนะครับ นำกันพี่น้องครับชมด้วยกันนะครับ เหรียญทวีคูณครับเพราะว่าแขวนเหรียญนี่นี่ โชคลาภค้าขายขนาดเลยนะ คนต่างประเทศนี่ชอบมากครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะว่าทำอะไรทวีคูณหมดอ่ะ อ่า ค้าขายกับกำไรกับทวีคูณนะนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นทวีคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ วัดบ้านไร่นะครับนครราชสีมาโคราชนะครับพี่น้องนะครับปีสี่เจ็ดนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะ สภาพยังมีกระไหลอยู่นะครับพี่น้องครับยังมีขับไฟอยู่ขอบคุณนะครับที่เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กับพี่สำนีครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เฮงเฮงปังปังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ